นี่คือความสำเร็จของเรา ถาม คุณตัดกี่วัน ตอบ หลายวันอยู่ ทำไมแค่นี้ถึงตัดหลายวัน ตอบ ก็คือเราตัดเช้าเย็น เช้าเย็น แล้วกลางวันล่ะคุณไปทำอะไรมา ถาม คำตอบก็คือ ขายอาหารตามสั่ง แล้วอร่อยไหมล่ะอาหารตามสั่งของคุณ ก็ลองมาชิมดูวะที่บ้านผม บ้า อันนี้ที่สวนกระท่อมไม้ไผ่ที่สุดยอด กระท่อมไม้ไผ่ที่ไม่มีหนี้ นู่นนู่นนู่นเตาอบเราอยู่ฝั่งนู้น ไอตัวที่ประสบความสำเร็จก็ตัวนี้กับตัวนี้ กับตัวนู้น นี่ฮะ ไม่เสียงานเลย ตัดเช้าเย็น เอาเป็นว่าเนี่ยเราซื้อยอดเขา เราซื้อกิ่งไม้เขา หนึ่งพัน บาทคอยดูว่า หนึ่งพัน บาทเราจะใส่ดูว่า มันจะได้สักกี่กระสอบปุ๋ย นี่นะ หนึ่งพัน บาทนะ เออ ไม่มีเลื่อยโซ่ไม่มีเลื่อยไอ้นู่นเลื่อยนี่อะไรเหมือนคนอื่นเขาเพราะเรามันคนจน เราต้องใช้กำลังและมันสมองล้วนๆทำงานก็จะมีอุปสรรคบ้าง การตัดไม้ก็จะได้เลือดบ้างเล็กๆน้อยๆไม้หนีบ <laughs> ไม้ทับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือความสำเร็จ เดี๋ยวเราจะยัดดูว่ามันจะได้สักสี่กระสอบ อ่ะแล้วเพื่อนๆลองเดาดูซิว่าเนี่ยขนาดเนี้ย ซื้อเขาหนึ่งคัน หนึ่งพัน บาทมันจะได้สักกี่กระสอบลองเดาดูซิใครเดาถูก จะมีรางวัล อ่า แล้วคนทำล่ะ คนทำก็เดาไม่ถูกหรอก เดี๋ยวจะลองดูใส่เตาอบดูก่อน น่าจะประมาณถ้าเดานะ ก็น่าจะประมาณสัก หกกระสอบ หกกระสอบใหญ่ หนึ่งพัน บาทหกกระสอบใหญ่ ถ้ากระสอบละสี่ร้อยล่ะ ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ หกกระสอบก็สองพัน ได้กำไรหนึ่งพัน กำไรหนึ่งพัน แค่นั้นเอง ก็พอใจแล้ว กำไรหนึ่งพันเพราะเราคนจน แต่ถ้าคนจนแล้วทำอะไรเข้าเนื้อตัวเองตลอดทำอะไรก็ผิด ขาดทุน หนึ่งร้อยขาดทุน หนึ่งพันห้า มันจะ ไปได้ยังไง ชีวิตมันจะ <laughs> ไร้หนี้อย่างไร เอาละขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือความสำเร็จ ที่เราซอยไม้ เช้าเย็นไม่เสียเวลาเลยแม้แต่วันเดียวแตนแตนแตนถ้ามีสปอนเซอร์ ฝากให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ให้เราด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์จะเป็นยาชูกำลังเงยยาชูกำลังสวัสดี